วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของท่าปิดฉากสปิริตมังกรนะครับ ก็เป็นท่าจบที่เอาไว้ใช้กับปืน PARAFAL นั่นเอง คือปกติไอ้ท่าจบหรือท่าปิดฉากเนี่ยมันจะมาพร้อมกับปืนเลเวลแปดใช่ไหมอ่ะแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาเอาออกมาแยกขายนะครับ ก็จะอยู่ในตู้สุ่มหน้าตาแบบนี้เลย ไอ้ตู้แบบนี้เวลาสุ่มอ่ะต้องเก็บโทเค็นไปแลกนะครับ เพราะว่าของรางวัลใหญ่เนี่ยไม่เคยออก ใช้กี่โทเค็นครับสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอู้เยอะอยู่นะเนี่ยท่าจบท่าเดียว เนี่ยเขาจะมีเขียนบอกไว้เป็นเอฟเฟกต์พิเศษสำหรับท่าจบและเก็บหมดตี้ใช้ได้กับ skin ปืนทุกแบบที่สวมใส่ไว้ ก็คือใช้ได้กับปืน PARAFAL ทุก skin นะครับ ปืนอื่นใช้ไม่ได้นะ คือท่าเนี่ยตอนอยู่หน้าล็อบบี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ตอนไปอยู่ในเกมพอเรายิงคนสุดท้ายตายเนี่ย มันจะมีเทพเจ้ามังกรโดนอัญเชิญออกมาพ่นไฟใส่ศัตรูนะครับ เรียกได้ว่าอลังการจัดเลยนะฮะ สังเกตว่าตู้นี้มีหินอัพปืนใส่อยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครตั้งใจจะเอาปืน PARAFAL เวลเจ็ดเนี่ยให้มาสุ่มท่าจบจากตู้นี้ก่อนนะ เพราะว่ามันมีโอกาสได้หินอัปเกรดแล้วค่อยไปสุ่มปืนเวลเจ็ดจากตู้นี้ก็ได้นะครับ มันก็จะได้ซื้อหินน้อยลงนั่นเอง ในส่วนของการสุ่มนะครับ ก็ขออนุญาตพูดสรุปสั้นๆให้เลยละกัน ผมใช้วิธีเดิมก็คือกดสุ่มทีละหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรรัวยาวไปเรื่อยๆนะครับ ก็ปรากฏว่าไอ้ท่าจบของรางวัลใหญ่เนี่ยไม่ออกเลยนะฮะ และหินอัปเกรดแพ็คใหญ่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ก้อนเนี่ยก็ไม่ออกเหมือนกันนะครับ สิ่งที่ออกมาเนี่ยมีแค่โทเค็นมังกรกับหินอัปเกรดอีก สี่สิบเก้า ก้อนเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งกว่าผมจะเก็บโทเค็นมังกรจนครบ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อันเนี่ยก็โดนไปทั้งหมด สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพชรหรือประมาณ เจ็ดร้อย บาทเลยนะครับ สำหรับท่าจบที่เราได้มาก็สามารถมาปรับแต่งตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยมันจะมีเขียนว่านัดสุดท้าย เราก็เลือกใส่ไปมีอยู่ท่าเดียว กดสวมใส่นะครับ แต่ในอนาคตอาจจะมีงอกมาอีกหลายท่าไงอ่าอันนี้เกมเขาก็วางแผนรอไว้แล้วนะครับ ก็คือพอใส่ไปเนี่ยสังเกตว่ามันจะครอบคลุมทุก skin ของ PARAFAL เลยนะ เนี่ยปืนนี้ก็ใช้ได้นะครับ
Okay.
วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาปืน PARAFAL เวลเจ็ดเนี่ยไปเล่นคู่กับท่าจบแล้วก็ combo ไคลอสด้วยนะครับ โดย skill ที่จะใส่ไปก็จะมีสกายเลอร์ฮะ ช่วงนี้พี่เขากำลังมาแรงเลยนะ แล้วก็มิเกลครับ เอาไว้เติม อี พี เพื่อที่จะได้ใช้ skill ไคลอสได้บ่อยๆขึ้นนั่นเอง แล้วก็มีลูน่าครับ เอาไว้เพิ่มความลั่นให้กับปืน PARAFAL ของเรา เซตนี้ผมบอกเลยว่าเจาะเกาะขี้แตกแน่นอนนะครับ ในส่วนของ skill สกายเลอร์นะครับ ใน patch ปัจจุบันเนี้ยเขาก็มี skin ออกมาให้ใส่แล้วด้วยนะฮะ ปกติเราจะใช้เป็นอันนี้ใช่ไหมเวลายิงคลื่นพลังไปมันก็จะเห็นเป็นวงแดงๆพายุที่พื้น เนี่ยมันอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ แต่พอใส่ skin เข้าไปเนี่ย นี่ วงพายุมันกลายเป็นเหมือนคลื่นพลังเหลืองๆแทนนะฮะ ดูชัดเจนขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ซึ่ง skin เนี้ยเขาแจกฟรีอยู่นะครับ ก็มากดรับได้ที่กิจกรรม เจ็ด ปี freefire เลย นี่อยู่ที่ขั้น สองร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ อันนี้ผมรับไปเรียบร้อยแล้ว
Okay.
ก็มันจะมี quest ให้ทำนะครับ ภารกิจประจำวันเนี่ยก็มาไล่ทำไล่เล่นแล้วก็เก็บแต้มไปแลก skin เอานะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยนะครับ วันนี้ปืน PARAFAL เวลเจ็ดที่มีความสามารถในการเจาะเกราะที่โหดมากๆ ไปเล่นคู่กับ combo ไคลอสแล้วก็มีท่าจบ PARAFAL แล้วก็ skin skill สกายเลอร์ด้วย โอ้โห วันนี้ของใหม่จะเยอะไปไหน พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มาครับสู่สมรภูมิเอาตัวรอดสู้กันยังมีสไตล์อีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะเป็นการกด solo rank ในรอบปีเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ได้เล่นโซโล่มานานมากๆโหและดูคน นี่ rank จริงหรือเปล่าครับเนี่ย จะมาขึ้น rank หรือจะมาลด rank ไปเลยงูเขียว ฉันเลือกนาย คนเยอะขนาดนี้เราอย่าไปหย่อง เราต้องหาปืนก่อนอย่างแรกปื๊บเอาล่ะได้หนึ่งปอก เปิดก่อนเลยหัวแตก ไอ้ ใจเย็นเด็ ใจเย็นเดี๋ยวอุแบะ สภาพพลังงูเขียวไม่ช่วยอะไรเลย ไม่เป็นไรเอาใหม่ เดี๋ยวนี้ตายแล้วมันเกิดใหม่ได้ทีหนึ่งนะครับอ่าเราก็ใช้โอกาสนี้แก้ตัว เมื่อกี้ได้ปืนแล้ว เก็บได้แล้วด้วย แต่ว่าคนข้างหลังมาไวเกิน ยังไม่ทันตั้งตัวเลย ลงมันที่เดิมนี่แหละ ประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอยหรือเปล่า มาไอ้น้อง พี่ได้สองบอก เปิดก่อนเลย เปิดก่อนได้ปูด เดี๋ยวรู้เลยใครปูด ข้างบนเหรอ เสียงปืนพกแบบนี้แสดงว่าเพิ่งเกิดเฮ้ย ลาก่อย เอามานี่ Kingfisher เดี๋ยวจริงๆเราต้องเล่น PARAFAL นี่หว่า จัดมาเจ๊ ขอกระบอกที่ยิงแม่นๆอันนึง หลังๆเจ๊ขายปืนไม่ค่อยดีนะ ซื้อมาแล้วยิงใครไม่ค่อยโดน ถอยก่อนนะครับ ได้ปืนมาแล้วเราต้องหาที่เล่นแบบไกลๆ โอ้ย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  ผมวิ่งขึ้นมานี่แล้วพี่ก็ยังจะเอาอีกเหรอ นี่ ส่งไปด้วยพลังเทพเจ้ามังกรเผาผลาญ คือสาเหตุที่เล่นโหมดโซโล่ก็เพราะว่าโหมดเนี้ยถ้าเรายิงได้หนึ่งคนมันก็เห็นท่าจบเลยนะครับ ไหนๆเราก็จะดูท่าจบเป็นหลักเราก็ลงมันโซโล่นี่แหละจะได้เห็นบ่อยๆนี่ เจอปุ๊บยิงปั๊บนี่ เทพเจ้ามังกรทำไมตัวเล็กจัง แหมไวซะด้วย จะเอาสกายเลอร์หลอยซะหน่อย คือเวลายิงคนหมดตี้ได้เนี่ยมันจะเห็นเป็นร่างลูกนะครับเอฟเฟกต์มันจะเล็กแต่ถ้าอยากเห็นแบบเต็มๆเนี่ยมันต้องยิงคนสุดท้ายตอนจบเกมนะตอนก่อนได้ Booyah อันนั้นจะเป็นเทพเจ้ามังกรตัวเบิ่มเลยนะครับ ไม่รู้เรื่อง วิ่งเก็บของเหรอ พอตัวมันเล็กแล้วนึกว่าเป็นเอฟเฟกต์งูเขียวลงมาพ่นพิษนะ มันดูไม่ค่อยอลังการนะครับจริงๆอ่ะอยากให้ จี เอ็ม เขาปรับแบบถึงจะเป็นการยิงหมดตี้ก็เป็นเอฟเฟกต์อันใหญ่ๆไปเลยนะเออผมว่าแบบนั้นจะคุ้มเงินมากกว่านะครับ เดี๋ยวดักคนนี้ก่อนอยู่ในส้วม ทำไรน้อน ไปไหนอะเฮ้ย ขับรถต่อไม่รู้เรื่อง ยิงได้ชัดๆแบบนี้ต้องเต้นไว้อะไรให้หนึ่งที อัญเชิญปืนเทพเจ้ามังกรนะครับ แพทนี้รู้สึกว่าอะไรๆก็มังกรนะครับตั้งแต่ชุดสปิริตมังกรชายสปิริตมังกรหญิงท่าขี่ม้านิลมังกรปืน parafal มังกรท่าจบมังกรสกายวิงมังกรหมัดมังกรมังกรทุกอย่างอ่ะ แต่ละปีธีมก็จะแตกต่างกันไปและใครเขามา อะไรเนี่ยคิดว่าหมดแล้ว โดดไวซะด้วยผมยิงไม่ได้นะเพราะว่าเขาอยู่ในวง ถ้าเกิดสู้กันเนี่ยเดี๋ยวเราจะเสียเปรียบมันจะเข้าวงไม่ได้นะครับ ขออนุญาตฟาร์มให้จุกๆก่อนเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปบวกทีเดียว ว่าแต่ยังอยู่เปล่า ยังรอพี่อยู่หรือเปล่าน้อง จ้าเอ๋ ฝันดีครับน้อง เนี่ยมากดหน้าแย่ด้วย ยืนนิ่งเกินโดนมังกรเผาซะโหแต่เป็นผมผมก็ยืนนิ่งนะถ้าเกิดวงบีบขนาดนี้อ่ะก็ใครจะไปคิดว่าจะมีคนอยู่ข้างหลังใช่ไหมอ่าบางทีก็ต้องแบบพักนิ้วบ้างนะครับเดินตลอดไม่ไหวมันปวดนิ้ว ทำไปเล่นไปนะเนี่ย ลงโซโล่ได้มาเจ็ดคิว ไม่รู้คนไปแห่มาจากไหน แย่งกันลงลงสีนะครับ สงสัยเก็บกดไง ลงมาขอซัดเลย ใครยิงแม่นก็รอดไป ใครโดนลุมก็โดดไม่ เฮ้ย ใครเขาแว้นรถ ฮะ จอด จอดอย่างงี้ ไอวอลเจอสกายเลอร์พี่หน่อย นี่เนี่ย โดนมังกรเผาซา เกาะแตกโคตรไวนะครับ ยิงไปไม่กี่นัดแตกแล้ว เฉพาะไอ้ PARAFAL นี่ก็ห้านัดแตก แล้วไปร่วมกับไคลอสอีก แตกคูณสองเลย เดี๋ยว patch นี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ใครอยากดู combo อะไรเล่นร่วมกับ PARAFAL เนี่ย ผมจัดให้นะ ขอกันเข้ามาได้เลย เพราะว่ายังไงก็ตั้งใจเล่น PARAFAL ยาวๆอยู่แล้วนะครับ เป็นปืนเลเวลเจ็ดที่โกงที่สุดตั้งแต่เคยมีมา ตอนแรกกอซ่าว่าโกงแล้ว เจอ PARAFAL เข้าไป กอซ่าชิดซ้ายเลย ไปออกดันหาคนเลยนะครับ ตอนนี้ของเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวขับตะเวนไถมันกลางวงเนี่ยแหละ เผื่อเจอคน แต่ขอทีละคนนะ อย่ามาทีละสองสามคน ไม่รู้เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ ไอ้ที่กดโซโล่มาแล้วก็ย่อๆหาพวก แล้วก็ไปลุมคนอื่นน่ะ ยังมีไหมหึ หึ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 โคโน่เหรอ หึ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  เฮ้ย ว่าไงรถแว้น พ่อน้องเอานิว แปลงเป็นลิงด้วย แม่เกือบเนียน เกือบมองไม่เห็น อุ้ยใครลอดไม่ติด ถ้าติดนี่ล่วงไปแล้ว เฮ้ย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  เผารถพี่ทำไมไอ้น้อง โหหมวกปลิวเลย เอาหัวเรา เอาหวอ ไปเลยคุยกับเทพเจ้ามังกือ แล้วเมื่อกี้ใครมาเปิดตาล่าผมครับเนี่ย ไอตัวตรงหอ ถอยก่อน อยู่ที่โล่ง รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย คนเริ่มจะมาเยอะนะครับ เดี๋ยวผมขอถอยเข้า ที่ที่มันยิงไม่ได้ก่อน เจ๊เจ๊เกาะสามตัวหนึ่ง ไอ้ที่ถอยไม่ได้กลัวนะ แค่เกรงใจ มาเยอะเกิน เฮ้ย เอา ไอ้นี่แน่เลย เสื้อเหลือง มันเอาจริงนะเนี่ย ขับรถมาล่าผมโดยเฉพาะเลยใช่ไหม น้องน่าจะมาจากหอ อุ้ย ใจเย็นดิ หยุดก่อนดี ขอหายใจก่อน แล้วไม่ไปไหนด้วยนะ จะเอาให้ได้ เนี่ยวิ่งหาใหญ่ อยู่ข้างบนไอ้น้อง ฝันดีครับน้อง <laughs> ใครล่าใครก็ไม่รู้ ต้องรอจังหวะที่เผลอไปบวกจังหวะเขาห้าวๆไม่ได้นะครับ เราเสียเปรียบ เขาน่าจะมั่นใจจัดเลย ขับรถมาบวกตั้งแต่นู้น โซโล่มันทำให้คนกล้าเล่นนะครับ เพราะว่าแต่ละทีมเนี่ยก็มีคนเดียวไง เขาไม่ต้องกลัวโดนลุม แค่คอยระวังศัตรูจากที่อื่นนะฮะ ตอนนี้เหลือสี่คน แปลว่าสามคนสุดท้าย อ่ะ เดี๋ยวผมวิ่งรอๆแถวนี้ละกัน น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ แต่ไม่รู้มุมไหน เรียกรถรอไว้ เผื่อต้องใช้ สแกนโดรนด้วย เอาตัวรอดทุกวิถีทาง นี่เจอแล้ว ข้างบนเหรอ เฮ้ย ซ้ายมาขวามี ผมเห็นแล้ว อยู่บนเคน ใครยิงไอริสมา หลอนๆแล้วเนี่ยตอนนี้ รู้สึกลุ้นๆ ในโรงงานเนี่ยน่าจะสองคน แล้วก็อีกคนนึงอยู่บนเคนนะครับ ผมว่าน่าจะเห็นครบแล้วสี่คน จริงๆผมต้องหลอยไอ้ตัวบนเคนก่อน เดี๋ยวเราวงบีบเขาน่าจะลงมา
Okay.
อุ้ย รู้อีก ขึ้นไปได้ยังไงก่อน ใช้ไอ้ที่ดีดเหรอ แต่เดี๋ยวตอนลงมาผมว่าเขาไม่รอดนะ เพราะโดดลงมามันจะมีคนข้างล่างรอยิง อันนี้ที่เห็นเป็นแรงไดมอนด์สามนะครับ ก็ตึงๆนิดนึง แต่ว่าโซโล่ยังไงก็เล่นง่ายสุด ถ้าลงทีมอ่ะ บางทีมันเยอะเกิน รับมือไม่ไหว ไม่ลงจริงเหรอเพื่อน วงบีบตายนะ แต่ไม่แน่ว่าข้างบนเนี่ยอาจจะอยู่ในวงนะครับ เขาเลยกะแช่ยาว เอาละมาดูกันวงนี้บีบไปไหน เปิดกันแล้ว เอาไง เอาไงเพื่อน เฮ้ยมีที่ชูปีก อุ้ย ไม่ตาย อุ้ย สกายเลอร์ติด ยิงได้แต่ไม่ตาย แต่รอบนี้เดี๋ยวตายแน่ อุ้ย หมวกปิวแต่ไม่แตก ทำเลเขาดีกว่าด้วย อ้าว แล้วพี่ทำไมแย่งงี้อ่ะ โอ้ ผมเล็งตั้งนาน ลัดกันงี้ได้ไงวัยรุ่น ไอคนนี้ออกมาจากในโรงงาน ไม่แย่งเฉย ไอวอง เจอสกายเลอร์เปล่า เอาไปอีกลูก มาดิ ไม่กลัวหรอก ปืนอะไรอ่ะ มาดิ ทีก็สิบหรอ
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
เจอ parafal เปล่า ฝันดีครับน้อง โดนอัญเชิญเทพเจ้ามังกรเผาร่างซะ แม่โหมดโซโล่ก็ตึงดีเหมือนกันนะครับเนี่ย Diamond สามบวกเท่าไหร่ สี่สิบหก โอเค ไม่ลบก็พอ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่าจบ PARAFAL ลองตัดสินใจดูแล้วกันว่าเอฟเฟกต์ที่ออกมาประมาณนี้คุ้มกับเงินที่เสียไปหรือเปล่านะครับ